On ดูนะครับผม ปึ๊บ ทำงานแล้วนะครับผม สวัสดีครับ พบกับผม Big Diy Channel นะครับผม วันนี้จะมาซ่อมนะครับ เจ้าเครื่องเล่นเทปนะครับผม ของติดรถยนต์นะครับผม คือลูกค้าเขาติดเครื่องเสียงมานะครับ นี่นะครับ ทีนี้ลูกค้าสตาร์ทปั๊บควันออกเลยนะครับผม ก็ดีนะครับผมมีฟิวส์นะครับผม ช่วยตัดการทำงานนะครับผม ไม่งั้นไหม้รถเลยนะครับผม นี่นะ คือคาปาแบบนี้นะครับผมกระป๋องเนี่ยมันช็อตนะครับผม ทำให้ ระเบิดเลยนะครับผม เนี่ยวงจรขาดหมดเลยนะครับผม ดียังมีฟิวส์นะครับผมไม่งั้นไหม้รถนะครับ นี่นะ อาการคือสตาร์ทปั๊บ ควันออกเลยนะครับผม อาการแบบนี้น่าจะเป็น ไฟเกินนะครับผม หรือว่าไฟย้อนกลับนะครับผม นี่นะ ยี่ห้อโซเล็กนะครับ คือตอนนี้ทำการต่อลายปริ้นแล้วนะครับผมเปลี่ยนคาปาหนึ่งตัวนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาทำการทดลองนะครับผมว่ามัน เปิดติดไหมนะครับผม นี่นะยี่ห้อโซเล็กนะ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดนะครับผม ถ้าเพื่อนๆได้ทำการ ต่อแล้วนะครับผม ต่อสายไฟเข้าแล้วนะครับผมนี่นะ เปิดสวิตช์ออนดูนะครับผม ปึ๊บ ทำงานแล้วนะครับผม นี่นะ อาการคือไฟย้อนนะครับผมไม่งั้นก็คาปาช็อตนะครับผม นี่นะ ทำให้วงจรไหม้นะครับผมดีนะครับผมยังมีฟิวส์นะครับผมไม่งั้น ไม่เหลือนะครับผมรถ ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Big Diy ด้วยนะครับผมสำหรับ วิธีการซ่อม เทปรถยนต์หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปเยอะนะครับผมเพราะว่า ก็ทำงาน เยอะอยู่นะครับผม ยังไม่ว่างถ่ายสักทีนะครับผม ครับผมขอบคุณครับ